เกษตรกร ก้าวหน้า ตาสว่าง ราคาจริง กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่าน ทั่วประเทศ เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ้นสุดสัปดาห์ที่สองของเดือนกรกฎาคมนะครับ ราคาวัวนะครับ <coughs> ค่อนข้างอ่อนเลยนะครับ ไซส์อนุบาลขาละพัน หนุ่มน้อยสาวน้อยสูง ร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบ เริ่มต้น ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ครับ ค่อนข้างจะอ่อนเลยนะครับ ส่วนมากได้ขาย หกพัน หกพันห้า หกพัน หกพันห้า แต่ผอมๆมันมีเยอะนะครับ ตัวผอมๆมีเยอะนะครับ ตัวผอมๆได้ขาย สี่พัน ห้าพัน มีขายกันข้างสนามนะ ไปหาเอาเองนะครับ นะ เอ่อ หนุ่มน้อยสาวน้อย สูง ร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้านะครับ สาวน้อยร้อยเลี้ยงนะครับ ราคาเริ่มต้น เจ็ดพัน แปดพัน หมื่นสอง หมื่นห้า นะครับ เพดานสูงสุดประมาณ หมื่นห้า นะครับ ราคาเปิด ต่อ ต่อรองเอาเองนะครับ ถ้าต่อไม่ลงก็คือท่านไม่มีความสามารถ บางคนบอกว่า ไปเดินหามารอบสนามแล้วไม่เห็นมีเลย นั่นคือท่านไม่มีฝีมือครับ เขาซื้อกันลืมๆ มีแต่ท่านน่ะไม่มีฝีมือ ท่านไม่มีฝีมือ ครับ สาวน้อยลอยเลี้ยงส่วนมากจะได้ขาย ครับ สูงร้อยสามสิบบวกได้ขายหมื่น หมื่นพันนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับ ราคานะครับ ส่วนใหญ่มีการซื้อขายกันประมาณนี้นะครับ ราคานี้นะครับ ถ้าท่านซื้อถูกกว่านี้คือท่านเก่งครับ แต่ท่านซื้อแพงกว่านี้หรือหาไม่ได้ ถ้าท่านไม่มีความสามารถ นะครับ แค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเขาซื้อกันราคานี้นะครับ ส่วนใครหาได้ไม่ได้ก็เรื่องของท่านนะครับ แม่แยกลูกท้องว่างวัวผอมวัวโครงนะครับ สูงร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ เริ่มต้น เจ็ดพัน นะครับ วัวผอมนะครับ เริ่มต้น เจ็ดพัน ห้าพัน ก็มีนะครับ สูง ร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบครับ ห้าพันก็มี เพดานประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ วัวผอมนะครับ แม่แยกลูกนะครับ นะครับ แม่แยกลูกไม่ผอมมากก็ หมื่นสองพัน ก็มีนะครับ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน นะครับ ราคาค่อนข้างอ่อนเลยนะครับ วัวช่วงนี้นะครับ โคมแม่ลูกก็มีตั้งแต่หมื่นห้าหมื่นพันนะครับ ตั้งแต่หมื่นพันนะครับ วัวไทยกลางนะครับ โคมผอมๆก็เริ่มตั้งแต่หมื่นครับ วัวแดงๆสวยๆนะครับ เริ่มหมื่นห้าสองหมื่นนะครับ ราคาส่วนมากจะอยู่ประมาณสองหมื่นนะครับ โคมแม่ลูกสองหมื่นสามนะครับ เต็มที่นะครับ เต็มที่นะครับราคาประมาณนี้นะครับราคาส่วนใหญ่นะครับอยู่ประมาณสองหมื่นสามนะครับ โคมแม่ลูกแดงๆนะสูงร้อยแม่สูงร้อยสี่สิบ ร้อยสามห้าบวกร้อยสี่สิบ ประมาณสองหมื่นสองหมื่นสามครับ เพดานโคมแม่ลูกอยู่ประมาณนี้นะครับใคร ใครหาได้ถูกกว่านี้ก็รีบซื้อครับ แต่ถ้าแพงกว่านี้ใครอยากซื้อก็ซื้อ แล้วแต่ครับแล้วแต่ท่านครับ รอยเนื้อ รอยเนื้อไซส์ใหญ่นะครับ ตัวผู้สูงร้อยสามสิบอ้วนๆนะครับหมื่นหกเวียดนามนะครับ นายทุนเวียดนามนะครับซื้อหมื่นหกนะครับ ตัวผู้วัยรุ่นตัวผู้อ้วนๆนะครับ สูงร้อยสามสิบบวกครับ สูงร้อยสามสิบร้อยสามห้านะครับหมื่นหก ตัวเมียนะครับไซส์นะครับ เริ่มแต่หมื่นสี่หมื่นหกหมื่นแปดครับ อ้วนๆ ตัวเมียอ้วนๆสูงร้อยสี่สิบก็ได้ขายอยู่นะครับหมื่นหมื่นหกหมื่นแปดนะหมื่นหกหมื่นแปดครับ ไซส์ใหญ่นะครับเริ่มตึงกลับมานิดนึงนะครับ ไซส์ใหญ่ไซส์ร้อยสี่สิบห้านะครับไซส์ร้อยสี่สิบห้า นะครับ ราคาประมาณ สองหมื่นนะครับสองหมื่นสอง สองหมื่นห้านะครับ ไซส์ร้อยสี่สิบห้าบวกใหญ่สุดนะครับไซส์ใหญ่สุดตัวเมียแม่หมันอ้วนๆใหญ่สุดนะครับ หลักสามนะครับกลับขึ้นมาหลักสามนะครับ ไซส์ใหญ่กับไซส์ใหญ่สุดกลับขึ้นมาหลักนะครับกลับขึ้นมา สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นสามพัน นะครับ เริ่มกลับขึ้นมาเหวี่ยงขึ้นมานิดนึงนะครับ รอยเนื้อใหญ่กลับขึ้นมาดีนะครับ